วันนี้ฟินฟินสองเทพฮะมานั่งมายืนกินเนี่ยแหละไอ้ใต้ ร่ม ลูกหว้านี่แหละฮะนะ
ถึงแหล่งโรงงานเลยครับ
มาโรงงานผลิตเลย สุดยอดฮะ
ไม่ใช่กระสือกินหมากนะครับ กินลูกหว้า
<laughs> ปากดำ
ไม่ใช่แม่นาคนะครับ กินหมากนี่กินว่า2020นะครับไม่ใช่2000
เออ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
คุมตะคุม มาดูครับเบอร์7เบอร์7มาทำอะไรครับผมนี่แหม อ้าวสวัสดีเนี่ยมิตรทำอะไร
ต้านภัยโควิด
อ๋อต้านไฟโควิดอะทำอะไรอะต้านภัยโควิดอะ
นะครับวิตามิน
อ๋อ นี่กินอะไรนี่กินอะไร
ลูกหว้าครับหล่น
โอ้โหหาเก็บลูกหว้ากินแบบนี้แหมเทพจริงๆ
เนี่ยลูกหวานมาก
ไหนฮะไหนดูดิ โอ้โหเนี่ยลูกใหญ่ๆนะเนี่ย
โควิดไปไหนไม่ได้เขากัก
โอ้โหกินซะฟันดำเลย <laughs> ปากดำฟันดำโอ้สุดยอดเลยเนี่ย เนี่ยแหละฮะ เรามีลูกหว้ากินนะต้นหว้าโอ้โหนี่ตอนนี้ลูกกำลังแบบ สุกมากๆเลย โอ้โหแบบ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ดำ สุกดำแล้วอร่อยด้วยฮะต้นนี้หวานมาก นะ
หวานแล้วก็ต้นโน้นแหละ
มีคน มา เอาไปขายด้วยฮะเนี่ยนะ
นี่มันดกมากเลย
เนี่ยมันเนี่ยโอ้โหมันอยู่สูงมันเอายากกันนะนู่นนู่นโอ้โห ให้ดูให้ดูให้
มดแดงมันเยอะ
โหเห็นไหมฮะ สุดๆลูกนี้ต้นนี้เขาเป็นต้นที่ใหญ่มากเลยเนี่ย นี่
มดแดงมัน
ดกมากๆฮะ
มดแดงมันมีด้วย
นี่ฮะนี่พวงใหญ่ๆเลยแต่อยู่สูง เทพมิตรอาศัยว่ามาเก็บกินข้างล่างเลยฮะกินลูกสุกๆเขาบอกฮะ
เหี่ยวเนี้ยหวานมาก
นี่ ลูกเขียวๆเนี่ยนะ นี่ โอ้โหแบบนี้หวานเจี๊ยบเลยฮะนะ เนี่ยฮะนี่ ให้ ไหนดูให้ดู มาดูเทพมิตร กิน ลูกหว้าเนี่ยสดๆจาก ใต้ต้นเลย ฟินมากๆครับ
รวมพลังต้านภัยโควิดครับ ตามนโยบายรัฐบาล
เนี่ย ก็กินบ้างฮะนะ หวานนะหวานมากเลย ลูกเหี่ยวๆเนี่ยสุดยอดเลย
ใช่โดนเฮีย
ใครอยากได้พันธุ์เนี่ยมาเก็บเลยฮะใต้ต้นเนี่ยเพียบเลย
ลูกโตด้วยนะ
ลูกใหญ่แล้วหวานด้วยนะ
ลองกินดูนี่
อ่ะเนี่ยเทพมิตรเก็บมาให้อีกแล้วเนี่ยอ่ะ หวานทุกลูกเลยฮะนะ
เศรษฐกิจเป็น
ถือว่าเป็นแหล่งของธรรมชาตินะผลไม้ธรรมชาติที่เรายังอนุรักษ์กันไว้คือต้นหว้านี่แหละนะ
เทพมิตรชอบที่สุด
เทพมิตรบอกชอบมาก
โรงพยาบาลเศรษฐกิจไม่ชอบไม่ย้ายไปไหนก็ไม่เอาอ่ะ
ไม่ขอย้ายไปไหนขอเฝ้าโรงพยาบาลสิริกิติ์ฮะแต่ว่าเทพมิตรก็เตรียมไว้แล้วนะที่นา ที่โคราชบอกเตรียมเกษียณแล้วอีกประมาณสัก 5-6 ปีก็ไปปลูกต้นไม้ไว้แล้วนะเนี่ยไปทำเตรียมไว้พร้อมแล้ว เนี่ยฮะ การวางแผนเกษียณของเทพมิตรก็ไม่ธรรมดาฮะ
ลองกินดูนะ
นะเอาอีกแล้วนะมาเติมให้เรื่อยๆนะ
จะรู้ว่าหวานขนาดไหน
ครับผมสำหรับคลิปนี้นั่นแล้วก็พามา กิน ลูกหว้าใต้ต้นฮะนะจากสองเทพเนี่ยพากันมาเก็บลูกหว้ากัน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ